ยายภาพมันอยู่คนเดียวโชว์ตูนนี่โชว์ตูน
แม่ไข่อันเขาน้ำหา
โอ้โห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 
เมลิซ่าแล้วเต้นลูก
น้องเต้นน้องเต้น
เต้นนวดหมา
เอาหน้าเหรออ่อนนะพี่ฝนเอาใส่ตรงหน้าหน่อยเออ ไม่ใช่เอาอย่างแบบอย่างเงี้ยมูฟไปมูฟมาเอาตรงข้างบนหน่อย
ยังไง
เออเออ
อันแน่ อันแน่
เหมือนพี่ฝนสมัยนั้นเลยอะ
ไว้
ที่แม่งบังคับเราออนเต้นอะจำได้หรอ
โอ้โหโอ้โหลีลาเขา
เต้นไปเต้นเลยนะ เต้นไหนอ่ะ
โอ้โห
เก่ง
อันไหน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 
หมุนหมุน หมุนอ่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อาลิซ่าแล้วเต้นกับพี่สิลูก
เอาทุกคนได้เลยอ่ะ
พี่ฝนขอเทรนเนอร์หน่อย
เทรนเนอร์เทรนเนอร์ เทรนเนอร์
เทรนเนอร์ผิวอ่ะเทรนเนอร์ผิวมากอ่ะ
มันพูดตามแล้วได้ใครพูดตาม
ไม่แล้วก็ส่องไฟแกที่พุงเทรนเนอร์ยี่อย่างเนี่ย เอากลับมาดูเด็กๆดีกว่า
ขอช็อตนี้หน่อยดิ ขอช็อตนี้หน่อย
โลมาเกยตื้น
โอ้โห เออ
อะต่อค่ะ อุ้ยแบบมีไฟแบบว่าเจ๋งอ่ะต้องคือเราออกไปเต้นตรงในรถแล้วอ่ะ
ไว้
ข้างในรถเจ๋งกว่าตั้งเยอะ
ไปเด็ก
เออ
เป็นในแท็กเลยเก่งเลยเหรอ
คืนพรุ่งนี้ขอยืมรถไปเที่ยวได้ไหมคะอา พรุ่งนี้ขอยืมรถไปเที่ยวได้ไหม
แม่สายเลย ยังไม่สาย
ขอไปจอดหน้าวอร์มอัพเลย แย่งลูกค้าแย่งลูกค้า
ทำค็อกเทลขาย
ไม่ทุนซื้อเครื่องดื่มมี ขอบคุณด้วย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 ขอบคุณค่ะ เอาแจกติ๊บแจกติ๊บ